วันนี้ผมจะมาสาธิตต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบทางเดียวโดยทางอ้อมนะครับอย่างแรกครับ
อืมแม่นละ
ต่อจากแรงจ่ายครับ มาเข้าสามทาง
เข้าไม่เข้าไม่เข้าเข้าเข้าไม่เข้า มาครับพ่อ
หาก็พอหาล้อบาคาลาตรงนี้ครับ
ก็
เฮ้ยหาต่อ
ต่อจากสามทางมาเข้าสวิตช์สามทับสองรูที่หนึ่งครับ
เนี่ย
แล้วก็ต่อจาก
บัดบาบาฟอร์มนี่มึงย้อนนี่ยัง
สามทางมาเข้ารู P นะครับ
หาต่อแล้วทีต่อแล้ว
แล้วก็
อันใหม่นะ
ฮะ
อันใหม่นะ
ทำไม
ที่มึงอู้ตะกี้นะ
ตีว่ะอันนี้นะเออเออเดี๋ยวหาต่ออันเดี๋ยวหาต่อ
ต่อจากสวิตช์สามทับสอง รูที่สองนะครับ มาเข้า
มีไหนยังตอนนี้มีไหนยัง
หา มีบะดำ
Z ครับ
ดำแล้วก็หา
แล้วก็
คนโน้นเอาเฮดดีแล้ว
ออก Z มา
คนโน้นเอาเฮดดีแล้ว
ออกออก A มาเข้ากระบอกสูบครับครับแล้วก็เริ่มเลยครับนี่ครับครับครับ
อยากกล้องไงเฮดดีเลย